สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดสามร้อยยอด อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ น้องเดียแพนกล้องไปตรงนู้นสิ ที่เห็นเออเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยที่เห็นเป็นศาลเนี่ยค่ะ อันนี้คือศาลเจ้าแม่นมสาวนะคะ ตรงนั้นคือเกาะนมสาวค่ะ แล้วก็ตรงนี้ ดูดูตรงนี้นะคะ อ่า อันนี้คือเกาะโคลัมค่ะ ถามเอ่อถามคนแถวนี้ค่ะ คนพื้นที่เขาบอกว่าเป็นเกาะโคลัมอันนู้นเกาะนมสาวนะคะ เกาะโคลัมเนี้ยจาก ตรงที่เราอยู่เนี้ย สามารถนั่งเรือไปได้นะคะ ใช้เวลาในการเดินทาง สามสิบห้า นาทีค่ะ เห็นแค่อย่างเงี้ยเหมือนใกล้ๆนะ จริงๆแล้ว สามสิบห้า นาทีนะคะ เนี่ยเห็นไหม แต่เขาบอกว่าไปถึงคือไม่มีอะไรค่ะ ไปแล้วก็คือปีนเขาหรือว่าเดินรอบเกาะ แล้วก็ต้องกลับมานี่ <laughs> จะไปเพื่อ ถ้าอย่างนั้น อ่ะน้องเดียน้องดาลิงพาไปดู
ไปดู
ไปดูบรรยากาศ
ไป
บริเวณหาดสามร้อยยอดกันค่ะ ไป
Come on baby ไป
ไป ไปไหนกัน
ก็เดินชิวๆสสสสสสไตล์แม่ลูก
เดินชิวๆเดิน ชิวๆที่หาดสามร้อยยอด ดูซิ เนี่ยทะเล ทะเลนี่ คือยังไงนะ เขาเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบว่า ดูแล้วมันผ่อนคลายเนาะ
ก็แล้วแต่คนชอบด้วยเนาะ
ดูสิ นู่น น้องดาลิงไปดูดูเปลี่ยนกล้องหลังสิลูก
กดผิด ก็อากาศก็ไม่ได้เย็นมากนะวันนี้
ไม่ได้เย็นมากแต่ก็ไม่ได้ร้อนมาก
ใช่ มีลมมาเรื่อยๆ
กำลังดี
ลมแบบอ่อนๆ อ่อนโยน
นี่ไปดูตรงเออเนี่ยเขาจะมีบริเวณเนี้ยกางเต็นท์เนาะนี่กลับกล้องให้ดู คือตรงนี้เป็นบริเวณที่เขาให้กางเต็นท์ได้นะคะ แต่ก่อนจะไม่มีเนาะ นี่ เขาจะมีแอดเกาะนมสาวไปไหน แอดเกาะนมสาว น้องดาริงมามีเจอหมาทะเล
ไหน โอ้ ชื่ออะไรนะ
หมาทะเล
โอ้ยแล้วก็พูดไปตั้งนานลืมเอาไมค์จ่อปะอุ้ยน้องตาบอดเหรอ
อุ้ยน้องตาบอด เป็นอะไรอ่ะ น้องตาบอดด้วยอ่ะ บรรยากาศน่าจะดีนะ ถ้าเกิดแบบว่า ถ้าคือถ้าสมมุติว่าอากาศมันหนาวเนี่ย กางเต็นท์บริเวณเนี้ย โอเคเลยอ่ะ กลางคืนนอนฟังเสียงคลื่น
ใช่
ก็ตอนนั้นตอนนี้เราอยู่ที่หาดสามร้อยยอดนะครับ อำเภอสามร้อยยอด
เดี๋ยวจะพาไปดูตลาดริมชายหาดนะคะ เขาเรียกตลาดอะไรไม่รู้ว่า อยู่ริมหาดก็เรียกตลาด ตลาดริมหาดไปก่อน
อันนี้แหละเขาบอกว่า มีดนตรีสดมีเนี่ย บรรยากาศเวทีที่มีดนตรีสดนะครับ
อ๋อ นี่เขามีป้ายค่ะ ตลาดลงเล
อื
ไม่ต้องถามละ
ม ตลาดลงเล
ตลาดลงเล
อ๋อตรงนี้ที่ว่าจะมีคอนเสิร์ตเดือนกุมภานะครับ
ช้าๆค่ะ ช้าๆ
แฮนแฮนชัดเจน
นี่ตลาดลงเล โอ้ยเหม่ง แดดแรงมาก นี่ค่ะบริเวณนี้มีมีร้านขายของมากมายเลย ไปดูสักหน่อยไหม
ไป
ไป อ่ะพอละหน่อยหนึ่งละ อ่ะพูดเล่น เอา
เดี๋ยวถ้าเกิดคนดูเขาบอกกวนตีนนี่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยเนี่ย
เอาก็บอกไปดูสักหน่อยก็เลยนึกว่าเออหน่อยเดียวพอ
อันนี้คือตลาดลงเลนะครับ คือตลาดลงมาในทะเลเลย ริมหาดเลยครับ เรามาดูว่ามีอะไรบ้าง
ก็ของกินเยอะอยู่นะ เท่าที่ดูส่วนมากเป็นของกินอะ
อืม อ่า ก็มีน้ำดื่มนะ ไอ
มีไส้กรอก
ไอติม
มีน้ำลำไยสด
บรรยากาศโดยรวมตลาดลงเลนะครับ อันนี้เป็น
ช็อกโกแลตฟองดูอยู่นี่
วาฟเฟิล
สีน่ากินอะช็อกโกแลตฟองดู นี่นี่ช็อกโกแลตฟองดู
ช็อกโกแลตฟองดู อันนี้คือร้านค้าในตลาดลงเลนะครับ
วันนี้วันที่สามสิบธันวาคมเนาะสามสิบไหม
สามสิบสามสิบวันนี้หวยออก
สามสิบธันวาคม
โอ้ยป่านนี้ออกเสร็จแล้วจะสี่โมงแล้ว
สองพันห้าร้อยหกสิบหก หวยออกอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
อุ้ยปลาหมึก อันนี้เขาเรียกอะไร หมึก คุณรู้ไหมว่าหมึกมันคือหอยนะมันไม่ใช่ปลา
หมึก เหรอ จริงเหรอ
ใช่หมึกเขาคือหอยค่ะเขาไม่ใช่ปลา
เกี๊ยวทอดนะครับโอ้โหเขาก็ทอดได้น่ากินนะ
หอมอ่ะทำไมได้ได้เหมือนแบบกลิ่นของย่างหอมหอม
กลิ่นเหมือนกับเขาเผาข้าวหลาม <laughs> กลิ่นเดียวกับข้าวหลามเลย
ข้าวหลามปะเออกลิ่นข้าวหลามอ่ะ ของกินเยอะ
เขาเป็นตลาดช่วงเย็นนะครับ แล้วก็จะมีดนตรีสดเล่น เดือนกุมภาเมื่อกี้เห็นป้ายแวบๆมันจะมีคอนเสิร์ตนะฮะสามศิลปินดังมา
นี่ร้านอะไร ข้างหลัง แม่ลงทอด ภาษาอะไรวะแม่ลง
อืม ตกภาษาไทยเหรอแมลงทอดแมลง
มันประมาณสักความยาวสักเท่าไหร่นะ กะถูกไหม
ก็
กิโลหนึ่งถึงปะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ เพราะ
ประมาณสองสามร้อยเมตรได้มั้ง
อ๋อเหรอ กิโลนึงไม่ถึงเพราะว่าไม่เคยชั่ง ปลาตุ๊กเคบับ อ่ะก็หมดแล้วอ่ะ ตั้งแต่เดินมามีแต่ร้านของกินแล้วก็มาเจอร้านเสื้อผ้า ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ก็เดินให้สุดตลาดเลย พาเที่ยวชมให้ถึงสุดตลาดเลย มันขึ้น
สุดชายหาดไม่ใช่สุดชายหาด ร้านเขามีแค่แค่ตรงนี้ไง ไปลงเล ตลาดลงเล ลงเลลงเลตลาดลงเล
คืออะไรโดนถีบลงทะเลเหรอ
ไม่มันต้องตรงคอนเซปต์ไงลงเลต้องลงเลปะ
อ๋อ โดนถีบลงเลว่างั้น อ่ายืนเฉยๆเดี๋ยวจัดการให้
กล้าไหม
<laughs>
ใครว่ากล้าบวกหนึ่ง มา
อะไร
อะไรล่ะ
ทำไม
มา ตัวเฮียไม่ใช่ตัวเอี้ย <laughs> หลอกด่าเขาทางอ้อมไม่ใช่ตัวเอี้ยค่ะนี่ตัวเฮียตัวเฮีย
โอ้โห ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเราปาพาไปยูนไปลงเดินตลาดลงเลดีกว่าปะ
ไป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 
ฮะ
ไหน
ฮิปโปอะไร เนี่ยมึงเห็นไหมตรงเนี้ยเป็นหน้าอ้าปากอยู่อ้า
เหมือน เหมือนยักษ์นะยักษ์ที่นอนอ่ะ
แล้วอันนี้อันนี้เป็นนมกับหัวนมเห็นไหม
เหมือนยักษ์ที่นอน
อ๋อลิ
อันนี้มีมีพุงเห็นปะ
ตอนแรกอะ
ขา
ไม่ตอนแรกลิงก็คิดว่าเป็นคนนอนแต่ลิงไม่ได้จังไรเห็นหัวนมไง
อ้าว หรือตบแม่งเลย
ติดไม้
อ่ะ มึงถ่ายอยู่เหรอ
ติด